ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ราคาอาวุธขั้นวิญญาณระดับห้านับว่าแพงเป็นอย่างมาก ตอนนี้เฉินเซี่ยงมีคัมภีร์การสร้างอาวุธอยู่ในมือ เมื่อใดก็ตามที่เขามีเวลาว่างเขาก็ศึกษามันเรื่อยมาเฉินเซี่ยงเข้าใจถึงความยากในการสร้างอาวุธขั้นวิญญาณระดับห้าว่ามันยากกว่าการสร้างอาวุธขั้นวิญญาณระดับ หนึ่งอย่างน้อยน้อยก็หลายสิบเท่า ชายชราผู้นี้มีเพียงอาวุธขั้นวิญญาณระดับสองเท่านั้น แต่ราคาของมันก็ยังแพงถึงห้าแสนผลึกศิลา ชางตือนำอาวุธของตนเองออกมากกระบี่ของเขาดูราบเรียบเป็นอย่างมาก ตัวกระบี่ยังคงสลักไว้ด้วยเส้นชีพจรวิญญาณ เพียงแต่ไม่สลับซับซ้อนเท่ากระบี่หมาป่านพาของหวินเสี่ยวเตา ผู้เฒ่าชางจะเป็นเช่นไรหากอาวุธทั้งสองปะทะกัน หวินเสี่ยวเตาจับกระบี่ขึ้น เส้นชีพจรวิญญาณบนตัวกระบี่พลันเปล่งแสง ขับส่งให้กระบี่ของเขางดงามและมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น ชางตือหวงแหนอาวุธราวกับเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของตน เขาจึงรีบเก็บกระบี่ทันทีแล้วกล่าวด้วยรอยยิ้ม ในสายตาเจ้าอาจมองว่าอาวุธขั้นวิญญาณที่ระดับต่ำกว่าอาวุธของเจ้าเป็นเพียงอาวุธธรรมดาสามัญ แต่สำหรับข้ามันคือชีวิตข้าจะไม่ใช้มันเพียงเพื่อสนองความพึงพอใจใคร่อยากของเจ้า เฉินเซี่ยงเองก็กำลังขบคิดว่าสมควรหรือไม่ที่เขาจะมีอาวุธขั้นวิญญาณสักชิ้น ครั้งล่าสุดที่เขาพยายามใช้อาวุธระดับทั่วไปสังหารกระทิง แต่ผลที่ได้เหมือนกับการเอาไข่ไปทุบหิน หากเขามีอาวุธขั้นวิญญาณดีๆสักชิ้น ภาระที่ว่าคงจะง่ายดายยิ่งขึ้นการที่เฉินเซี่ยงจะสร้างอาวุธด้วยตนเองในตอนนี้นับเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เนื่องเพราะเขาง่วนอยู่กับการปรุงยาเป็นส่วนใหญ่ เขาจึงไม่มีเวลาเหลือพอที่จะศึกษาการสร้างอาวุธดีๆสักชิ้น เรื่องอาวุธขั้นวิญญาณเจ้าไม่ต้องกังวลไปภรรยาตัวน้อยของเจ้าเป็นที่รู้จักดีในจักรวรรดิเฉินปิงเทียน เจ้าสามารถร้องขอให้อาจารย์ของนางสร้างอาวุธให้ บางทีเจ้าอาจจะได้ใช้ เส้นชีพจรแปลงอักขระโบราณจากคัมภีร์สร้างศาสตราสร้างสรรค์อักขระลวดลายโบราณได้มากมายภายใต้การหนุนนำของเส้นชีพจร หากให้กล่าวอักขระโบราณวิญญาณและเส้นชีพจรวิญญาณที่สลักอยู่บนอาวุธก็เป็นเหมือนสมัยนิยม ซูเหมยเหยากล่าว เฉินเซี่ยงยังเป็นกังวลเรื่องการสร้างอักขระโบราณเนื่องเพราะผู้เชี่ยวชาญอักขระโบราณหายากยิ่งกว่านักปรุงยา แม้จะมีอักขระโบราณวิญญาณชั้นเลวขายอยู่ในตลาดบ้าง แต่อักขระโบราณที่สร้างโดยผู้เชี่ยวชาญยังไม่เคยเอามาขายกระทั่งยังไม่เคยได้ยินว่ามีอยู่ผู้เชี่ยวชาญศาสตร์อักขระโบราณทั่วๆไป สามารถสร้างได้เพียงแค่อักขระโบราณธรรมดาและยังไม่อาจบรรลุจนถึงขั้นที่อักขระโบราณของพวกเขาเป็นเอกลักษณ์เฉพาะและทรงพลัง ตอนนี้เฉินเซี่ยงและคนอื่นๆอยู่ที่หอคัมภีร์แห่งลานประลองภายใน หอคัมภีร์มีทั้งหมดสาม ชั้นชั้นที่หนึ่งเก็บทักษะระดับลึกล้ำขั้นต่ำชั้นที่สองเก็บทักษะระดับลึกล้ำขั้นสูงและชั้นที่สามเก็บทักษะระดับพิภพขั้นต่ำไว้ศิษย์ฝ่ายในสามารถเรียนรู้ทักษะเหล่านี้ได้ทั้งหมด เฉินเซี่ยงแตกต่างกับชางตือและหวินเสี่ยวเตาที่พอมาถึงก็วิ่งตรงขึ้นยังชั้นบนสุดทันที สิ่งแรกที่เขาต้องการคือดูทักษะระดับวิญญาณขั้นต่ำก่อน เนื่องเพราะเขารู้ว่าอันดับของทักษะไม่จำเป็นต้องแปรตามความแข็งแกร่ง หากแต่รวมปัจจัยต่างๆเข้าด้วยกันย่อมสามารถชี้ชัดถึงความแข็งแกร่งของทักษะนั้นๆได้เช่นเดียวกับทักษะหมัดพายุสังหารพยัคฆ์สวรรค์ ที่เฉินเซี่ยงสามารถแสดงความแข็งแกร่งจนเทียบเท่าทักษะขั้นสูง ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ยข้างบนมีทักษะระดับพิภพขั้นต่ำเพียงสามเล่มคนอื่นๆเอาไปฝึกแล้วไม่เอากลับมาคืนพวกมันไม่อยากให้ผู้อื่นใช้ทักษะเช่นเดียวกับมันหวินเสี่ยวเตาเดินลงมาจากชั้นบนด้วยท่าทางผิดหวัง ชางตือเองก็มีท่าทางคล้ายกัน มีทักษะระดับวิญญาณขั้นสูงไม่กี่สิบทักษะ แต่ทักษะระดับวิญญาณขั้นต่ำกลับมีมากมายก่ายกอง แล้วเช่นนี้จะเป็นนิกายหลักที่แข็งแกร่งได้เช่นไร ทักษะเองก็มีน้อยนิดงั้นการที่ข้ามาที่นี่ก็เป็นเพียงเรื่องไร้สาระหวินเสี่ยวเตาด่าทอเสียงต่ำเขาจินตนาการว่านิกายที่แข็งแกร่งที่สุดสมควรมีทักษะที่แข็งแกร่งเป็นพันๆหรืออย่างน้อยๆก็หลายร้อย ผู้ดูแลหอคัมภีร์แห่งลานประลองภายในคือชายชราคนหนึ่ง เขากล่าวด้วยยิ้ม หลายปีมาแล้วมีเหล่าศิษย์ภายในมากมายมายังที่แห่งนี้ และทุกๆครั้งที่พวกเขามาก็ต้องผิดหวังเช่นเดียวกับพวกเจ้านี่แหละ แต่ท้ายที่สุด กลับไม่มีใครบ่นถึงเรื่องพวกนี้ พวกเจ้ารู้ไหมว่าทำไม เฉินเซี่ยงรู้สึกว่ามันแปลกเล็กน้อย หากทักษะของนิกายยอดนักสู้ห่วยแตกเช่นนี้ งั้นเหตุใดพวกเขาถึงได้ชื่อว่าเป็นนิกายที่แข็งแกร่งที่สุด มันต้องมีอะไรบางอย่างแน่ เพราะเหตุใด หวินเสี่ยวเตาถามชายชรายิ้มแล้วกล่าวต่อ ในเฉินหวู่แผ่นดินใหญ่ นิกายยอดนักสู้คือหนึ่งในนิกายที่ทรงพลังที่สุด แต่หากมีเพียงทักษะระดับต่ำนั่นจะนับเป็นนิกายที่แข็งแกร่งที่สุดได้อย่างไร พวกเรามีทักษะระดับสวรรค์มากมาย แต่ตอนนี้พวกมันเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นทักษะศักดิ์สิทธิ์ ทักษะศักดิ์สิทธิ์ เคล็ดวิชาศักดิ์สิทธิ์ นิกายยอดนักสู้มีทักษะพวกนี้มากมาย เรื่องนี้ทำให้เฉินเซี่ยงหวินเสี่ยวเตาและชางตือตกใจอย่างหนักถึงขั้นพูดไม่ออกทักษะศักดิ์สิทธิ์ที่ว่ามันไม่ใช่ทักษะศักดิ์สิทธิ์ตามตำนานกล่าวขาน เพียงแต่ทักษะระดับสวรรค์ของเราส่วนใหญ่ได้ปรับปรุงยกระดับจนสูงกว่าทักษะระดับสวรรค์ทั่วไปจุดเด่นของทักษะพวกนี้คือความแข็งแกร่งของมันจะแปรเปลี่ยนไปตามความแข็งแกร่งของผู้ใช้หากผู้ใช้แข็งแกร่งขึ้น ทักษะย่อมแข็งแกร่งขึ้นตามแต่หากพวกเจ้าต้องการทักษะเหล่านี้พวกเจ้าย่อมต้องหาอาจารย์สักคนมิเช่นนั้นมีเพียงทางเดียวที่เจ้าจะได้รับมันคือเป็นศิษย์แท้จริงชายชรากล่าวเฉินเซี่ยงไม่ได้สนใจเรื่องหาอาจารย์สักคนแต่ถึงแม้เขาต้องการก็ยังไม่มีผู้ใดกล้ารับเขาเป็นศิษย์สักคนนั่นก็เพราะนางกล่าวอย่างโจ่งแจ้งว่าใครก็ตามที่รับเฉินเซี่ยงเป็นศิษย์ นางจะตามไปถล่มให้ยับด้วยพลังของนางเองเหตุใดท่านไม่พูดให้มันเร็วกว่านี้ วิธีนี้ย่อมง่ายมากหวินเสี่ยวเตาวิ่งออกจากหอคัมภีร์ไปอย่างรวดเร็วด้วยพรสวรรค์ของเขาการหาอาจารย์สักคนนับเป็นเรื่องง่ายชางตือเองก็ไม่ต่างกันเขารีบเดินออกไปอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกัน ตัวเจ้าเรียกว่าเฉินเซี่ยงใช่หรือไม่เจ้าไม่จำเป็นต้องไปควานอาจารย์หรอกผู้อาวุโสเม็ดยาสั่งมาว่าห้ามใครก็ตามรับเจ้าเป็นศิษย์คำกล่าวของท่านแม้แต่ประมุขนิกายยังต้องรับฟังเจ้ามาถึงนิกายปุ๊บ ก็สร้างความรำคาญให้ท่านปั๊บในประวัติศาสตร์ของนิกายยอดนักสู้มีเจ้าเป็นคนแรกที่ทำเช่นนั้นเจ้าจงระวังตัวให้ดีนะชายชราแตะไหล่เฉินเซี่ยงเฉินเซี่ยงด่าทอภายในใจหากข้ารู้เร็วกว่านี้ ข้าจะไม่ให้ผลรากครามกับนางเลยนางตัดหนทางของข้าที่ข้ามาที่นี่ก็เพียงเพื่อเรียนรู้ทักษะการต่อสู้เท่านั้นแต่มันกลายเป็นแบบได้อย่างไรเนี่ยเฉินเซี่ยงอารมณ์เสียเป็นอย่างมากหากเขาไม่มีอาจารย์ เขาจะสามารถเรียนรู้ทักษะสวรรค์พวกนี้ได้ก็ต่อเมื่อบรรลุขอบเขตนักสู้แท้จริงแล้วเข้าเป็นศิษย์แท้จริงแม้ทักษะย่อยในทักษะศักดิ์สิทธิ์แห่งสัญลักษณ์ทั้งสี่จะน่าเกรงขามแต่มันก็ไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้น นอกจากนี้หากเขาต้องการฝึกมันเขาก็ต้องมีระดับความแข็งแกร่งที่เพียงพอในการฝึกฝนทักษะที่น่าเกรงขามกว่าที่มีอยู่ในตอนนี้ทักษะศักดิ์สิทธิ์ส่วนใหญ่จะถือครองโดยศิษย์แท้จริงที่อยู่ในขอบเขตนักสู้แท้จริง และศิษย์แท้จริงสามารถรับศิษย์และถ่ายทอดทักษะให้ได้แต่หากพวกเขาถ่ายทักษะให้คนนอกพวกเขาจะได้รับการลงโทษร้ายแรงห้าวันผ่านไปเฉินเซี่ยงไล่อ่านทักษะไปทั่วทั้งหอคัมภีร์ด้วยทักษะมากมายแต่เขาหยิบยืมเพียง สองทักษะซึ่งก็คือทักษะระดับพิภพฝ่ามือสะเทือนสวรรค์และดัชนีรัศมีทั้งสองทักษะต้องใช้ระดับร่างกายสูงมาก การฝึกฝนฝ่ามือสะเทือนสวรรค์เส้นปราณในแขนต้องแข็งแกร่งถึงจะทนทานการปลดปล่อยปราณจำนวนมหาศาลในฉับพลันได้ขณะที่ดัชนีรัศมี เป็นต้องฝึกฝนนิ้วมือโดยการจุ่มนิ้วลงในเหล็กที่ถูกหลอมจนกลายเป็นสีแดงเพลิงเช่นเดียวกับการหล่อหลอมอาวุธท่านผู้เฒ่าข้ารู้แล้วเร็วเข้ารีบลงบันทึกยืมให้ข้าเฉินเซี่ยงกล่าวตอบอย่างเร่งร้อน เขาเห็นฝุ่นหนาเป็นชั้นปกคลุมหนังสือทักษะทั้งสองเล่มดูเหมือนว่าจะมีคนจำนวนน้อยมากๆหยิบยืมมันเนื่องเพราะต่างเกรงกลัววิธีการฝึกสุดหฤโหดของมันเพียงแต่เฉินเซี่ยงคิดว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้น หลังจากชายชราลงบันทึกให้เฉินเซี่ยงเสร็จเขาก็หยิบหนังสือทั้งสองเล่มจากไปทันทีหลายวันมานี้เฉินเซี่ยงไม่พบชางตือและหวินเสี่ยวเตาแต่ภายหลังเขารู้จักเจ้าอ้วนว่าทั้งสองกำลังเข้ารับการทดสอบอยู่ เนื่องด้วยทั้งสองต้องการหาอาจารย์สิ่งที่พวกเขาต้องทำคือทำให้อาจารย์พึงพอใจและผ่านการทดสอบที่อาจารย์กำหนดขึ้นวางใจเถอะหากเจ้าต้องการบรรลุขอบเขตนักสู้แท้จริงอุปสรรคอย่างเดียวของเจ้าคือเวลาเท่านั้น ทักษะทั้งสองที่เจ้าเลือกสรรมานับว่าไม่เลว ซูเหมยเหยากล่าวพลางปลอบโยนเฉินเซี่ยง ทั้งหมดนี้เป็นเพราะนางที่ทำให้เฉินเซี่ยงมาที่นิกายยอดนักสู้ และหากเฉินเซี่ยงไม่พึงพอใจต่อนิกายแห่งนี้ นั่นย่อมนับเป็นเรื่องน่าอายสำหรับนาง เฉินเองก็ไม่ได้ตำหนินางเพราะเขารู้ว่าความรู้ต่างๆที่ซูเหมยเหยามีเกี่ยวกับนิกายยอดนักสู้มันก็มีเมื่อนานมาแล้ว ดังนั้นหากนิกายจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้าง นั่นย่อมเป็นเรื่องธรรมดาสามัญร่างกายเฉินเซี่ยงผ่านการเคี่ยวกรำจากสัตว์ปีศาจนิรันดร์มาแล้ว จึงทำให้ร่างกายของเขาบรรลุสู่ขั้นแรกของกายปีศาจอมตะ ซึ่งนั่นทำให้เฉินเซี่ยงบรรลุความต้องการในการฝึกฝนทักษะทั้งสอง ดังนั้นเขาจึงสามารถเชี่ยวชาญ ฝ่ามือสะเทือนสวรรค์ และดัชนีรัศมีได้อย่างง่ายดาย
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ